สวัสดีครับสวัสดีอีกเช่นเคยครับสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ได้มา ถ่ายทำทีมงานครับ ลงบ่อใหญ่อยู่ที่หนองแคร่ครับ สองชั้น บุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่สองคันนะครับ รถขุดโกเบโก้ วันนี้พามาดูเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์ ร็อกกี้ครับร้อยเก้าห้า โอ้โห แต่งกระจก นาซาสวยงามเลยครับ นะ เทรลเลอร์คันนี้นี่ เป็นทีมงานของ พรพระอรหันต์ครับ ทีมงานเมืองแปะทีมงานคนบุรีรัมย์ครับ ไม่เดี๋ยวมาดูครับมาดูรอบๆคันหน่อย แต่ง เอ่อบังฝุ่นแต่งอะไรไปแล้วก็ดูสวยเหมือนกันครับ คันนี้ สวยๆ นี่ เดี๋ยวดูช่วงล่างครับ เบรก ตัวนี้เป็นเบรกแบบธรรมดาครับ มาดูซิว่า ทีมงานนี้ใช้กี่เพลา เออเพลาเดียวครับพี่น้อง เพลาเดียว เพลาเดียว คาซีก็ พอรู้ได้ครับ โอ้ แต่ยางนี่ รู้สึกว่าจะเริ่มไปแล้วนะ แต่ก็ใช้งานได้เลยดีเลยทีเดียวครับ โอ้โห กระบะบรรทุกนี่ใช้ไม้เลยครับนี่ ยังไม่ได้ปูพื้นเหล็กนะครับ เป็นพื้นไม้ เอามาประกบกัน นี่ครับ ทีมงานพรพระอรหันต์ เอาดูดีเลยทีเดียวครับ ใส่บางฝุ่นใส่อะไรไปแล้วก็ดูได้เลยนะครับ นี่ มีงอนด้วย หัวร็อกกี้นี่ถือว่าเป็นหัวที่ยอดฮิตยอดนิยมครับ เอาไป ชุบโครเมียมหน่อยเงา พอรู้ได้เลยครับ แบบราคาก็ไม่แพง นี่ เอาร็อกกี้ไปใส่คุณปู่นี่น่าจะ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ สวยเลย เปลี่ยนหัวใหม่เป็นหัวร็อกกี้น่าจะดูดีครับ เทเลอร์ เครื่องร้อยเก้าห้าครับพี่น้อง ร้อยเก้าห้าก็เหลือๆแล้วนะครับ โอ้ อะไรแต่งจาก ที ที เอ็น ด้วยครับ น่าจะเป็นตัวนี้ครับจาก ที ที เอ็น โอ้ โห นึกว่าเหยียบอะไร แม่ เกือบโดนเสือกัดแล้วครับ ถอยมา มีทั้งเสือมีทั้งช้างเลยครับ อื้อหือ โอ้โห เข้ามาในดง เสือดงช้างเลยครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ยามว่าง เว้นจากการทำงานก็ ถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆพี่น้องได้ดูครับ เออ ใส่ตัวฝาครอบล้อไปก็สวย สวยงามเลยครับ ใส่ใส่ฝาครอบไม่แพงครับ ฝาครอบแบบนี้ เคยถามแล้วอยู่ประมาณตัวสี่ร้อยห้าสิบ มันเป็นอะไร เหล็กหรือเปล่า อ๋อ เป็นไฟเบอร์ดิ ไม่ใช่เหล็กครับ เราก็นึกว่าเหล็ก เป็นไฟเบอร์แล้วก็ อ๋อ มีตัว มีตัวไอ้ ตัวยึดนะครับ ตัวยึดแล้วก็คันน็อตเอา ก็สวยเหมือนกันนะครับ ใส่ฝาครอบไป แม่ถ้าไป เอาไปพ่นในตัวสเปรย์สีเงินนี่เงาเลยครับ ตัวนี้ ผมคิดว่างั้นนะ ครอบล้อ ย้อนแสงหน่อยนะ อืม เอามาฝากเพื่อนๆท่านนี้แหละครับ ขอบคุณไปยังพี่น้องที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ เอามาให้ดูเทเลอร์ร็อกกี้ครับร็อกกี้ อ่ะเทเลอร์ร็อกกี้ ตอนนี้ทีมงานก็ จำเอาจำเอาเลยครับเพราะว่าแข่งกับเวลา แข่งกับเวลาครับ ลึกพอสมควรนะครับบ่อนี้ ลึกพอสมควรเหมือนกันนะครับ โอ้ ดูพี่หลงของเราจะขึ้นไหวไหมนี่ งานเข้าแล้วพี่หลง เอา ไหวไหมครับ โอ้ช็อตเด็ดเลยครับ <laughs> ไหวไหมไหวไหม เออ ไปได้อยู่นะไปได้ เอาก็รำลาพาจากกันไปครับ ฝาก เจ้า เดกาเป็นลิสสุดท้ายครับ ดีเซลเดกานี่ก็แต่งสวยครับ แต่งหมวกแต่งนาซา